สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะสอนทำเป็นรูปแมงปอแบบนี้นะคะ เคยลงสอนแล้วแต่ว่าไม่ได้ใส่เสียงบรรยาย เดี๋ยววิดีโอนี้จะมาทำให้ใหม่นะ เป็นคำขอจากทางบ้านมานะคะ บอกว่าอยากให้ใส่เสียงอธิบายให้หน่อย ก็มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะคะ เราจะใช้คริสตัลขนาด 4 มิล แล้วก็หยดน้ำ 8 มิลค่ะ แล้วก็มีลูกปัดเล็กๆ 2 มิลด้วยนะคะ ห่วงคล้องหรือพวงกุญแจนะคะ เอ็นก็ใช้เบอร์ 30 ค่ะ ให้เราตัดเอ็นมา 1 เส้น เริ่มต้นนะ เราจะร้อยเม็ดขนาด 4 มิลลงไปก่อน 1 เม็ดนะคะ จากนั้นก็ร้อยเม็ดสีขาว 1 แล้วก็สีน้ำเงิน 4 นะคะ ให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะ สเต็ปต่อไปก็ใส่ขวา 1 เม็ดซ้าย 2 เม็ดค่ะ สวนลงไป มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่หยดน้ำทั้งขวาและซ้ายข้างละ 2 เม็ดค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายใส่เม็ดเล็ก 1 เม็ดนะคะ แล้วก็สวนลงไป เอ็นก็จะอยู่ในเม็ด บนที่เป็นขนาด 4 มิลแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่ขวา 1 ซ้าย 2 ซ้ายก็จะเป็นสีน้ำเงิน 1 กับดำนะคะ ดำคือส่วนของตานั่นเองนะคะ เส้นทางขวาใส่เม็ดเล็กขนาด 2 มิลลงไป 5 เม็ดค่ะ แล้วก็ใช้เส้นเดิมคือเส้นทางขวานะ ร้อยไปที่เม็ดสีดำ จากนั้นก็ใส่สีดำลงมาข้างละ 1 เม็ด แล้วก็ร้อยคริสตัลขนาด 6 มิล 2 เม็ดลงไปกับเอ็นทั้ง 2 เส้นนะ จากนั้นก็หยิบ 1 เส้นขึ้นมาร้อยไปเม็ดด้านล่างที่เป็น 4 มิลค่ะ เส้นฝั่งซ้ายร้อยขึ้นไป เส้นฝั่งขวาก็ทำเหมือนเดิม เหมือนกันนะคะ ร้อยลงมา แบบนี้นะคะ จับเอ็นอีกเส้นพาดไปที่ตรงกลาง แล้วก็ร้อยลงไปที่เม็ดด้านล่างค่ะ ก็คือเราจะร้อยให้ เม็ดขนาด 6 มิลมันแน่นๆนะคะ เอ็นอีกเส้นก็ทำเหมือนกัน คือร้อยไปฝั่งตรงข้ามนะคะ จากนั้นเราก็ร้อยเก็บเอ็น นะ ร้อยเก็บเอ็นไปรอบๆแค่นั้นเองนะคะ เราไม่ใส่เม็ดแล้ว ร้อยไปทางไหนก็ได้ คือให้เอ็นมันแน่นๆนะคะ ทั้ง2เส้นเลยนะคะ พอมันแน่นดีแล้วเราก็ตัดทิ้งไปค่ะ แล้วเราก็เอาห่วง มาร้อยใส่ลงไปนะคะ แค่นี้เองทำไม่ยากนะ ได้แล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อยากจะทำสีอะไรก็แล้วแต่เราชอบเลยนะ ถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจ ก็สามารถทักแชทเข้ามาในเพจได้นะ มีเพจ Facebook อยู่นะคะ สามารถทักเข้าไปสอบถามกับผู้สอนโดยตรงได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ